สวัสดีครับ นายคำจันทร์กุนันประธานกลุ่ม นาแปลงใหญ่เมืองทองสา
แปลงใหญ่เมืองทอง 3 จัดตั้งขึ้นในปี พุทธศักราช 2563 การรวมกลุ่มของเกษตรกรที่ประกอบอาชีพทำนาเป็นหลัก มีสมาชิกในหมู่ที่ 7 8 และหมู่ที่ 9 พื้นที่เข้าร่วมโครงการ 520 ไร่ จำนวนสมาชิก 60 ราย ก่อนการรวมกลุ่มเกษตรกรจะทำนาตามวิถีของตนเอง ต่างคนต่างทำจึงมักประสบปัญหาต้นทุนการผลิตสูง ผลผลิตตกต่ำ ผลผลิตไม่มีคุณภาพ และจำหน่ายได้ราคาถูก จึงทำให้เกิดเป็นกลุ่มแปลงใหญ่เมืองทอง 3 เกษตรกรได้รวมกันกำหนดเป้าหมายการผลิตและถ่ายทอดเทคโนโลยี เพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตทุกขั้นตอน และมีการแลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์ซึ่งกันและกัน กลุ่มแปลงใหญ่เมืองทอง 3 ได้รับสนับสนุนจากหน่วยงานระดับตำบล ระดับอำเภอ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่น สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองร้อยเอ็ด และศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวร้อยเอ็ด ร่วมเป็นผู้จัดการแปลง เพื่อติดตามแนะนำและร่วมจัดทำแผนปฏิบัติงาน แผนการผลิต แผนการพัฒนากลุ่ม รวมทั้งการจัดอบรมถ่ายทอดความรู้แก่เกษตรกร และบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง กลุ่มแปลงใหญ่ได้รับสนับสนุนจากศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวร้อยเอ็ดภายใต้โครงการ ยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาด ปีพุทธศักราช 2564 เมื่อวันที่ 23 มิถุนายน 2564 เป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น 2,997,980 บาท โดยกลุ่มได้ทำการจัดซื้อรถแทรกเตอร์ ผานพรวน ใบมีดดันดิน โรตารี่ เครื่องอัดฟาง รถเกี่ยวนวดข้าว รถเทรลเลอร์ และเจาะน้ำบาดาลให้กับสมาชิกอีก 18 จุด ในพื้นที่ที่ห่างไกลจากแหล่งน้ำหลักของกลุ่ม ทั้งนี้กลุ่มยังได้รับสนับสนุนเครื่องคัดทำความสะอาดเมล็ดพันธุ์ข้าว เครื่องสีข้าว เครื่องบรรจุถุงอัตโนมัติ และได้รับสนับสนุนบ่อบาดาลพลังงานแสงอาทิตย์ ภายใต้โครงการพัฒนาน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรแปลงใหญ่จากสำนักงานทรัพยากรน้ำบาดาลเขต 11 จังหวัดอุบลราชธานี โดยครอบคลุมพื้นที่เข้าร่วมโครงการ 500 ไร่ การดำเนินงานของกลุ่มแปลงใหญ่เมืองทอง 3 ยึดหลักเป้าหมายการพัฒนาแปลงใหญ่ 5 ด้าน และยึดหลัก BCG โมเดล ในการดำเนินกิจกรรม การดำเนินงานตามเป้าหมายการพัฒนาแปลงใหญ่ 5 ด้าน ได้แก่ 1. ด้านการลดต้นทุน การลดต้นทุนด้วยการลดการใช้ปุ๋ยเคมี ลดการใช้สารเคมีควบคุมโรคพืชและแมลง โดยการไถกลบตอซังหลังฤดูการทำนา หลังจากนั้นจะปลูกปุ๋ยพืชสด เพื่อเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ของดิน เพื่อลดการใช้ปุ๋ย สมาชิกในกลุ่มร่วมกันผลิตและขยายสารชีวพันธุ์ เชื้อราไตรโคเดอร์มา เพื่อใช้กำจัดโรคในแปลงข้าว ทั้งยังร่วมกันทำปุ๋ยหมักและปุ๋ยหมักชีวภาพใช้เอง ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ควบคู่กับการใช้ปุ๋ยเคมี เพื่อลดต้นทุนการผลิต สมาชิกมีการเก็บคัดเลือกเมล็ดพันธุ์ข้าวไว้ใช้เอง โดยได้รับคำแนะนำจากศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าว เพื่อให้ได้ข้าวพันธุ์ดี และเพื่อลดต้นทุนการผลิตได้อีกทาง การลดต้นทุนอีกทางของกลุ่มคือ ลดค่าใช้จ่ายจากการจ้างเครื่องมือเครื่องจักร ตามที่กลุ่มได้รับสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆ ทำให้กลุ่มมีเครื่องมือเครื่องใช้ เพื่อบริการภายในกลุ่มในราคาที่ต่ำกว่าราคาทั่วไป ทำให้สมาชิกกลุ่มสามารถลดต้นทุนในการจ้างเครื่องมือเครื่องจักรได้อีกทาง ด้านที่ 2 การเพิ่มผลผลิต หลังจากที่สมาชิกร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน เกี่ยวกับประโยชน์ในการไถกลบตอซัง การใช้พืชปุ๋ยสดในการปรับปรุงสภาพดิน และการร่วมเรียนรู้เรื่องการใช้เมล็ดพันธุ์ดี ทั้งยังขยายและผลิตเมล็ดพันธุ์ไว้ใช้เอง ด้านที่ 3 การเพิ่มคุณภาพผลผลิต สมาชิกกลุ่มได้รับการอบรม หลักการปฏิบัติทางเกษตรที่ดีหรือ GAP และหลักสูตรการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบคุณภาพข้าว มีการตรวจพันธุ์ปนข้าวในทุกระยะการเจริญเติบโต เพื่อให้ได้ข้าวที่มีคุณภาพ หลังการเก็บเกี่ยวสมาชิกจะแยกระหว่างข้าวที่เก็บไว้เพื่อบริโภคและจำหน่าย แต่ทั้งสองชนิดจะลดความชื้นของเมล็ดโดยตากแดดให้เหลือความชื้นไม่เกิน14%แล้วนำไปบรรจุถุง และนำเข้าฉางเก็บในส่วนที่เก็บไว้เพื่อบริโภค ส่วนที่เป็นเมล็ดพันธุ์จะบรรจุในกระสอบปอ น้ำหนักโดยประมาณตามมาตรฐานของศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวร้อยเอ็ด และติดป้ายกำกับสินค้าที่กระสอบ เพื่อจำหน่ายให้ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวร้อยเอ็ดและเกษตรกรทั่วไป ด้านที่ 4 การบริหารจัดการกลุ่ม กลุ่มแปลงใหญ่เมืองทอง 3 มีการแต่งตั้งคณะกรรมการและแบ่งหน้าที่อย่างชัดเจน มีกฎระเบียบข้อบังคับกลุ่มที่สมาชิกทุกคนถือปฏิบัติร่วมกัน ด้านที่ 5 การตลาด ช่องทางการจัดจำหน่ายหลักของกลุ่มคือ จำหน่ายที่กลุ่มและสัญญาซื้อขายเมล็ดพันธุ์ข้าวกับศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวร้อยเอ็ด ยังมีบางส่วนที่เหลือจะจำหน่ายเมล็ดพันธุ์ข้าวพันธุ์ดีให้กับเกษตรกรทั่วไป และยังมีการแปรรูปข้าวสารจำหน่าย หลังฤดูการทำนาสมาชิกกลุ่มแปลงใหญ่เมืองทอง 3 มีการปลูกพืชหมุนเวียน ตลอดทั้งปีเพื่อลดความเสี่ยงจากการปลูกข้าว ทำเกษตรแบบทฤษฎีใหม่ สามารถสร้างงานสร้างอาชีพ เพิ่มรายได้ให้กับสมาชิก โดยกิจกรรมได้แก่ การปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์หลังฤดูการทำนา ปลูกแตงโม ปลูกดาวเรืองและการเลี้ยงปลา การปศุสัตว์ เป็นต้น ความยั่งยืนของกลุ่มแปลงใหญ่เมืองทอง 3 กลุ่มมีการประชุมจัดตั้งคณะกรรมการบริหารจัดการ มีการแบ่งหน้าที่รับผิดชอบอย่างชัดเจน สมาชิกได้ใช้เครื่องจักรกลการเกษตรร่วมกัน กลุ่มมีการแปรรูปข้าวสารและเมล็ดพันธุ์ข้าวพันธุ์ดีจำหน่าย และรายได้ที่เกิดจากการบริหารจัดการเกี่ยวกับเครื่องจักรกลการเกษตร และเครื่องสีข้าวของกลุ่ม โดยมีการแบ่งปันผลกำไรให้กับสมาชิกกลุ่มดังนี้ และการทำการเกษตรตามหลัก BCG โมเดลของกลุ่มเมืองทอง 3 สมาชิกมีการปรับเปลี่ยนวิธีการทำนา จากการทำนาหว่านทั้งหมดมาเป็นการทำนาแบบนาดำ นาหยอด และยังมีบางส่วนที่ทำนาหว่าน สมาชิกปรับปรุงบำรุงดินโดยการปลูกถั่วพร้าในแปลงนา เพื่อลดการใช้ปุ๋ยเคมี และสมาชิกร่วมกันผลิตเชื้อราไตรโคเดอร์มา ใช้ป้องกันโรคพืชแทนการใช้สารเคมี ทำให้เกิดการลดต้นทุนการผลิต และยังทำให้ผลผลิตมีคุณภาพ ปลอดสารพิษดีต่อสุขภาพทั้งผู้ปลูกและผู้บริโภค แนวทางการทำการเกษตรตามหลัก BCG โมเดลของกลุ่มแปลงใหญ่เมืองทอง 3 ดังนี้ 1B Biotechnology Economy สมาชิกมีการวางแผนการผลิตข้าว เริ่มตั้งแต่การเตรียมเมล็ดข้าว ต้องคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวหรือซื้อเมล็ดพันธุ์ข้าวพันธุ์ดี จากแหล่งที่เชื่อถือได้ และเตรียมดินโดยการไถกลบตอซัง ฟางข้าวและถั่วพร้า เพื่อย่อยสลายเป็นปุ๋ยธรรมชาติกลับคืนสู่ดินไป ทำให้เกิดการลดต้นทุนในการเพาะปลูก และเศษที่เหลือจากการคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวจะนำไปเป็นอาหารให้กับปลา 2C Circular Economy สมาชิกไม่เผาตอซังข้าว ไม่เผาฟาง และไม่ปล่อยแก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์ ที่ทำให้เกิดก๊าซเรือนกระจก ลดสภาวะโลกร้อน สมาชิกจัดการเศษฟางข้าว โดยการอัดก้อนเพื่อเป็นอาหารสัตว์ และเก็บไว้เป็นวัสดุคลุมดินปลูกพืชผัก 3G Green Economy เศรษฐกิจสีเขียว สมาชิกลดการใช้สารเคมี ใช้ปุ๋ยอินทรีย์แทนปุ๋ยเคมี การกำจัดศัตรูพืชด้วยวิธีธรรมชาติ ไม่กระทบกับสิ่งแวดล้อม ส่งผลให้ผลผลิตทางการเกษตรมีคุณภาพ ปลอดสารพิษและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
ความใฝ่ฝันของกลุ่มเรา อยากจะ เป็น แหล่งผลิตข้าวอินทรีย์ และก็เป็น ศูนย์ข้าวจำหน่ายเมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพดีให้กับสมาชิก อยากจะมีตลาดออนไลน์ ครับ